เช็ค
สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมจะพามา เอ่อผมจะพามา เช็คความดังนะครับของ เอ่อไม่ใช่มาเช็คความดังสีมา เปลี่ยน volume นะครับของคอมพิวเตอร์นะครับ ของโน้ตบุ๊กนะครับยี่ห้อ เอ่อ ยี่ห้อ HP นะครับยี่ห้อ HP นะครับ HP นั่นแหละนะครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งหลายคนก็ถามว่าเออมันเปลี่ยนยังไงนะครับ เวลาเร่งแล้วรู้สึกว่าเออเสียงมันดังเบามากนะครับเนี่ยผมจะพามาทำนะครับอันนี้ทำแบบคนตาบอดนะครับ ก็เข้าไปที่ speaker นะครับ กด insert ก่อนนะครับแล้วก็กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับกดกด insert ค้างไว้นะครับแล้วกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ
System Playlist Dialog Icon for the System Play colon dismiss
แล้วก็ แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาไปยัง speaker นะครับ
Option C F Speaker Headphones colon หนึ่งร้อย
อันนี้เป็น speaker นะครับอันนี้มันเป็นเร่งความดังของไมค์นะครับผมกด enter นะครับ
Context menu
อ่าปุ๊บจะเด้งหน้าต่างแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดตัว S นะครับ กดตัว S นะ S เนี่ย S Sierra เนี่ยนะครับ
หอหี
เอาลืมเปลี่ยนภาษา
English วงเล็บเปิด U
กดตัว S นะครับ
S N O Sound Dialog
อ่า จะเข้าไปที่ Sound นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการกด Control Tab ไปที่ Recording นะครับ
Communication Playback Property Head Recording Property Head
โอเคนะครับหลังจากนั้น เราก็จะ ลองกดแท็บไปเรื่อยๆนะครับ ไปเลือกไมค์ที่เราใช้อยู่นะครับ ของผมใช้เป็น Realtek Audio นะครับ
External Microphone Semicolon Realtek High Definition Audio Semicolon Not Plug in หนึ่ง of สาม
อันนี้ไม่ใช่นะครับ
Microphone Semicolon Realtek High Definition Audio Semicolon Default Device สอง of สาม
อันนี้แหละนะครับตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ กดแท็บมาครับ
Configure button Alt C
แท็บไม่ครับ
Properties button Alt P
แท็บอีกครับ
OK button
แท็บไม่ครับ
Cancel button
อีกครับ
Tab Control Recording Tab Selected
อีกครับ
Recording Property Head Select Recording Device Video to Modify it Settings colon Stereo Mix Microphone
อ่าหลังจากนั้นให้เรากด Space นะครับมันจะ Property มาให้นะครับ
Microphone Properties Dialog Property
อ่านะครับหลังจากนั้น ให้มาที่ เออมันจะมีสามหน้าต่างนะครับเป็น Setting เป็น Level เป็นอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับให้เราไปเลื่อนลูกศรขวาหาที่ Level นะครับ
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิด Tab Control General Tab Selected
อาจจะเป็น General นะครับ
Listen Tab Selected
Listen นะครับ
Level Tab Selected
อ่ะ Level ก็คือระดับเสียงนะครับ กดแท็บมาครั้งหนึ่งครับ
Dialog เก้าสิบห้า ไมโครโฟนกราฟิกไมโคร
อ่ะเก้าสิบห้านะครับแล้วเราจะ เอ่อเราจะมาดูนะครับ เอ่อ เนี่ยนะเนี่ยเก้าสิบห้าเนี่ยก็คือระดับเสียงของไมค์นะครับ เราสามารถ ผ่อนเสียงเร่งเสียงได้ตามใจชอบนะครับ
เก้าสิบสี่เก้าสิบห้า
อ่าเก้าสิบสี่เก้าสิบห้า
เก้าสิบสี่
อ่าเลื่อนลูกศรบนก็ได้ล่างก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีนะครับผมแล้วแต่นะครับ ถ้าขวาเนี่ยจะเป็น เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ไปเรื่อยๆนะครับ นะนะนะครับ
เก้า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 หนึ่งร้อย
อ่าหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ก็เลื่อนลูกศรขวานะครับ เลื่อนลูกศรบนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะมันมันมันสุดแล้วนะครับ ถ้าเป็นลูกศร ล่างกับลูกศรซ้ายเนี่ยจะเป็น เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด นะครับ
เก้าสี่เก้าเก้าสี่แปดเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่หก
นะผมจะกดลงไปจนถึงศูนย์เลยนะครับ
เก้าสี่ห้า เจ็ดสี่เอ็ดเจ็ดหกหกสี่แปด สามสี่สามยี่ยี่ยี่สิบหกสิบสิบสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามสี่สามสามสี่ หกสี่หกหกเจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่สอง
ผมจะมาตั้งพอดีแล้วจะตั้งไว้ที่ เก้าสิบ นะครับ
เจ็ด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 แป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 ดเก้าเก้าสี่เอ็ดเก้าสิบ
โอเค หลังจากนั้นให้ไปที่ อันนี้แท็บมาอีกครั้งหนึ่ง
อาหางยาว
เอาแท็บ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 
Mute check box not check all M
mute นี่คืออะไร mute คือ การปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงผมจะกด space ถ้าจะเปิดเสียงก็กด space นะ อันนี้เป็นปิดเสียงไมค์นะครับ
Space check Space not check
อ่ะเมื่อกี้ผมก็ได้ปิดเสียงไมค์ไปนะครับ กด space มันจะเป็น not check ก็คือเปิดนะครับ
Dialog สี่จุดศูนย์ ดี บี Microphone Boost Grounding ไม
อันนี้ microphone boost ก็คือ ความทุ้มแหลมของเสียงนะครับ ผมก็ตั้งไว้อยู่แล้วนะครับ หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้ที่จริงนะครับ
ศูนย์
อ่ะโอเค ผมตั้งไว้ที่ สามสิบสาม นะครับ หลังจากนั้นให้กดโอเคนะครับ
OK button
ให้กดโอเคนะครับ
Sound dialog record
อ่ะกดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ ให้กดโอเคครั้งหนึ่ง
Tab com cancel OK button off สองแปด
อ่ะเท่านี้ก็สามารถ ทำได้แล้วนะครับผมสำหรับยี่ห้อ HP นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Start stop Stop recording check.